อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ในตัวเมืองยะลานะครับ ผมอยู่บริเวณตลาดเก่ายะลานะครับ ใกล้กับหอนาฬิกาเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาดู ร้านขนมครกไส้แตกเนาะ ขนมครกไส้แตกนะครับ นี่ อันนี้เป็นหัวกะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หัวกะทินะ แม่ค้าขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเลยนะ เวลาเทแป้งต้องปิดฝาก่อนเนาะ นี่ อันนี้ใกล้สุกแล้ว อันนี้เป็นไส้อะไรครับ
อันนี้เป็นต้นหอม
ไส้ต้นหอมนะ
นี่เป็นฝอยเขียว ฝอยทอง ข้าวโพด แล้วก็มัน แล้วก็เผือก แล้วก็
อ๋อ
มะพร้าว
มะพร้าวเนาะ นี่ทุกคนดู ขนมครกไส้แตกเนาะ นี่ครับ มีไส้ต่างๆ ครับ ไส้เผือก มันม่วง ข้าวโพดนะครับ ฝอยทอง ใบเตยเนาะ มะพร้าวนะครับ นี่ กล่องละ 25 บาท อันนี้เป็นข้าวโพดเนาะ นี่ นี่ใส่ไส้ลงไปก็คือ นี่ปิดไว้อีกใช่ไหม
ปิดเพื่อให้มันคงตัว
ร้อนๆ เลย นี่แบบนี้ ขายตั้งแต่ตอนไหนนะ
เปิดบ่าย 2 ครึ่ง
บ่าย 2 ครึ่ง ขายจนค่ำนะ
ประมาณ 3
3
มีใส่แยกนะคะให้
ใส่แยกเนาะ โอเค กล่องละ 25 บาทเนาะ นี่ทุกคนได้แล้วนะครับ ขนมครกไส้แตกเนาะ นี่ครับ กล่องละ 25 บาทนะครับ ร้านจะอยู่ตรงนี่ครับ นี่อยู่หน้าร้านอุสนานีนะครับ ใกล้กับหอนาฬิกาเนาะ ใกล้กับมัสยิดกลางยะลานะครับ